สวัสดีครับ ผมเสน่ห์ศรีสุวรรณ ทำงานกับเอสโซ่ 34 ปี วันนี้จะมาเชิญชวนเสือเก่า เสือปัจจุบัน และท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ได้มาชมบันทึกความทรงจำดีๆ กับเอสโซ่ครับ เป็นเรื่องราวที่ท่านไม่ควรพลาด ตลอดระยะเวลา 129 ปีของเอสโซ่ในประเทศไทย มีบันทึกความทรงจำดีๆ มากมาย ที่ไม่อยากให้ท่านพลาด ต้องไปชมกันนะครับ บันทึกความทรงจำดีๆที่เอสโซ เราแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ตอนด้วยกันนะครับ ตอนที่ 1 บริษัทดีที่เราภูมิใจ เป็นเรื่องราวของเอสโซ 129 ปีที่เอสโซอยู่ในเมืองไทย เอสโซ หลักการยึดมั่นจรรยาบรรณธุรกิจครับ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวเอสโซทุกคน เอสโซ คือบริษัทที่ก้าวล้ำนำสมัยใช้ไอทีก่อนคนอื่นใดครับ บริษัทเอสโซเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับแผนพัฒนาทรัพยากรบุคคล เอสโซมีการควบรวมเป็น Exxon Mobil และสู่บริษัทมหาชน และปิดท้ายในเรื่องราวของบริษัทดีที่เราภูมิใจกับการที่เอสโซเข้าตามตรอกคือตรอกกัปตันบุตร และออกตรงถนนพระราม 4 กับ 129 ปีในประเทศไทย ในตอนที่ 2 เป็นเรื่องราวของการพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันไทยครับ เอสโซเรานั้นเรามีโรงกลั่นน้ำมันเอสโซซึ่งดำเนินงานโดยคนไทยโดยใช้เทคโนโลยีโลก มีเรื่องราวของคลังน้ำมันช่องนนทรีที่มันมีตำนานต่างๆมากมายที่เอามาเล่าขานให้ท่านฟังกัน เอสโซเรามีกองเรือวิสาหกิจหรือ ไอโพ เรามีธุรกิจดีคือเคมีภัณฑ์ เรามีธุรกิจสำรวจขุดเจาะและผลิตครับน่าสนใจทีเดียวและ เอสโซของเราได้รับความไว้วางใจให้เป็นศูนย์บริการธุรกิจในภูมิภาคของเอเชีย นั่นคือสิ่งที่เอสโซทำจนกระทั่งเรายกระดับและพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันของเรา ในตอนที่ 3 เป็นเรื่องของธุรกิจการตลาดที่เราประกาศก้องครับ ท่านจะได้ฟังว่า Put a Tiger in Your Tank จับเสือใส่ถังพลังสูงมีความเป็นมาอย่างไร นอกจากนั้นแล้วมันจะมีเรื่องของความพิถีพิถันในการประกันคุณภาพ มีเรื่องราวที่เราได้ทำในเรื่องของโครงการต่างๆมากโขที่เอสโซเป็นคนเริ่มต้น มีเรื่องราวของสวนสวยห้องน้ำสะอาดบริการดีมีคุณภาพ มีเรื่องราวของโฆษณายอดฮิตพิชิตความสำเร็จ มีเรื่องราวของ นะครับการฉลอง100 ปีเอสโซไทยร้อยใจขอบคุณ และแน่นอนที่สุดไม่มีใครรู้เบื้องหลังว่าบริการเทคนิคเนี่ยพลิกความสำเร็จให้กับเรา ในตอนที่ 4 ครับเอสโซภูมิใจที่รับใช้สังคม เอสโซ เป็นบริษัทที่เคียงคู่คนไทยสังคมไทยครับ เอสโซ ได้ทำหนังสือที่ชื่อความรู้คือประทีปและทีวีดัง ความรู้คือประทีปหนังสือดีทีวีดังครับ เอสโซคือโรงเรียนชั้นดีครับ และนอกจากนั้นแล้วเอสโซของเราเนี่ยนะครับยังเป็นบริษัทที่รักสิ่งแวดล้อม พร้อมความปลอดภัยและใส่ใจในเรื่องสุขภาพ กับโครงการ เอสโซ Challenge ท้าทายความรู้ควบคู่ฝึกงาน และเอสโซเราปลาบปลื้มใจที่เราได้ครุฑครับ และในตอนที่ 5 ครับ เราจะรู้ว่าพวกเราชาวเสือผูกพันนิรันดร์กาลครับ เอสโซคลับคือจุดเริ่มต้นของการกระชับความสัมพันธ์ UP กับ training อันเป็นสุดยอดของเอสโซเราคนไทยได้รับการยอมรับครับ โปรแกรมที่น่าสนใจคือโปรแกรม HOT Heart of Tiger Service Hot จริงๆครับ และปิดท้าย ความผูกพันอันยั่งยืน อันยืนยาวของชาวเสือครับ 5 ตอนด้วยกัน แต่ละตอนมีรายละเอียดอยากให้ท่านไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เราได้ข้อมูลมาจากไหนครับ ผมเองเรียนรู้ข้อมูลจากการคุยกับบรรดาเสือเก่า มากมายหลายรุ่นหลายกลุ่มหลายยุค และเสือปัจจุบันบางส่วนครับ ต้องขอขอบคุณที่เราได้คุยกับ คุณมนัส ลิปปพยอม ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ใน retail รุ่นบุกเบิก อยู่กับบริษัทเอสโซมา 12 ปี คุณสุบรรณชนินทกุลนะครับ อยู่เอสโซถึง 31 ปีครับ ทางด้านขายปลีกเป็นหลัก คุณเรืองเกียรติ วาทพุกนะ อันนี้ก็อยู่ทางด้าน retail 11 ปีครับ คุณสมชายสาโรวาท อยู่กับทางด้านฝ่ายขายปลีกเนี่ย 10 ปีครับ คุณจุธาวิวรกิจ คุณจุธานี่โยกย้ายนะครับ เป็น job rotation จาก controller จาก IS แล้วก็มาอยู่ที่ retail จนกระทั่งมีอายุงานถึง 25 ปีครับ คุณยอดพงศ์สุตธรรม เป็น retail ดูแลไปทางด้านเอเชียแปซิฟิกด้วยนะครับ แล้วก็มาเป็นกรรมการของบริษัทด้วยนะครับทำงานกับเอสโซถึง 30 ปีครับ คุณนาถอนงค์หรือที่เราเรียกกันว่าเจ๊นงเกียรติสารพิภพเนี่ยนะครับทำงานทาง retail ตลอด 33 ปี คุณสมิทหันษาผู้บริหารของเรานะครับ เริ่มต้นงานจากที่ช่องนนทรีไล่มาจนทั้ง ICBD มาถึง retail จนกระทั่งมาเป็น Marketing Director 31 ปีกับเอสโซครับ คุณพิมประภัยพึ่งผลหรือเราเรียกกันว่าพี่อ้วนเนี่ยนะครับ เริ่มจากการทำงาน ICBD มาอยู่ที่ retail มาเป็นผู้จัดการลูป 25 ปีกับ 26 ปีกับเอสโซครับ คุณประยุทธ์พลพิพัฒน์ ธนพงศ์ก็อยู่กับ ICBD อยู่กับ Lubes มาอย่างยาวนานถึง 27 ปีครับ คุณประมลสุธีวงศ์ครับ อยู่ที่ช่องนนทรีทำงานทางด้าน supply ไปอยู่ทางด้าน PA อยู่ที่เอสโซถึง 15 ปีด้วยกันครับ และคุณสมิธเทียมประเสริฐเนี่ยนะครับ เป็น Refinery ชุดแรก ๆ บุกเบิก ICBD Supply และเป็น Director ทาง Logistics 33 ปีกับเอสโซครับ คุณวัฒนาจันทรสอนเริ่มงานกับที่ Refinery มาเป็น Supply มาทำงาน Retail แล้วก็มาเป็นกรรมการของบริษัท อายุงานที่อยู่กับบริษัทนั้น 36 ปีและบวกต่ออีกนะครับมาจนกระทั่งเป็นกรรมการบริษัทรวมแล้ว 53 ปีครับ คุณปรุษจาติกาวนิชทำงานที่ Refinery ดูเรื่องของ Asia Pacific Refinery 30 ปีครับ เป็นผู้จัดการโรงกลั่นด้วยนะครับ ดรอดิศักดิ์แจ้งกมลกุลชัยทำงาน Refinery ไปดูทางด้าน Global Refinery แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาเป็น Thailand Lead Country Manager เป็น Managing Director ด้วย รวมอายุงานถึง 31 ปีกับบริษัทครับ คุณปิยศักดิ์สารติเกษมนะครับทำงาน Refinery รับผิดชอบทางเรื่องของ Safety เป็นหลักเลยทีเดียว 26 ปีกับเอสโซครับ คุณเอสทิพย์สุคนดวงทิพย์อยู่ทาง Refinery รับผิดชอบทางเรื่องของประชาสัมพันธ์ งานนะครับทางด้าน Government Relation นะครับในเรื่องของรัฐกิจสัมพันธ์รัฐกิจเนี่ยนะครับ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของใบอนุญาต อยู่กับเอสโซในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ คุณรังสรรค์สุภาพงศ์เป็นคนเก่าของ Retail ICBD ช่องนนทรีดูงานประชาสัมพันธ์ ดูทางด้าน HR 32 ปีกับเอสโซครับ คุณพิภพพฤกษมาศอยู่ช่องนนทรีอยู่ ICBD อยู่ PA นะครับเป็น General Manager อยู่ที่เอสโซถึง 35 ปีด้วยกัน คุณจารึกเฮงรัศมีครับ เริ่มต้นงานที่ช่องนนทรีมาที่ Refinery ด้วย ไปที่ ICBD ไปที่ HR Training ไปอยู่ Lube อยู่ 33 ปีกับเอสโซครับ คุณยงยศหานสุวนิชเริ่มต้นที่ช่องนนทรีไปที่ศรีราชาเทอร์มินอลนะครับคลังศรีราชา ไปที่ Retail ทางด้าน Engineering ไปที่ e p k หรือ Exploration รวมแล้ว 33 ปีกับเอสโซครับ คุณโสพลหอมชื่น อยู่ทาง Controller ทางด้าน Planning ทางด้าน HR Refinery ถึง 34 ปีครับนะคุณมนูนลิ้มสมวงอยู่ Refinery อยู่ Controller 37 ปีกับเอสโซครับ คุณนะครับคุณมัทนาสุตธรรม อันนี้ยังทำงานอยู่กับเอสโซนะครับทำทางด้าน training มาก่อน ดูทางด้านบาร์ นะครับนะดูทางด้าน retail และปัจจุบันก็ยังทำงานทางด้าน IR ครับคือการลงทุนนักลงทุนสัมพันธ์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคุณพิเชษฐ์ลุมเฮติเลิกคุณพิเชษฐ์นี่ดูทางด้าน LPG gas นะครับ LPG HR อยู่ถึง 12 ปี 17 ปีด้วยกันนะครับอาจารย์กนิกาโกมลพมรนะครับอันนี้รับผิดชอบเรื่องของ HR Training เลยนะครับ 14 ปีครับ คุณพมรศักดิ์สุรคุปอยู่ทางด้าน Controller อยู่ทางด้าน ISC อยู่ทางด้านช่องนนทรีย์อยู่ทางด้าน Finance และเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ Tax ครับ 35 ปีกับเอโซครับ คุณชาญปฏิมาพรชัย คนที่เป็น CCS หรือทางด้าน ISC ตัวจริงครับ 18 ปีกับเอโซครับ คุณกมลดิษฐ์สมุทรโคจร เริ่มต้นจากงาน CCS มาที่ช่องนนทรีมาอยู่ที่ Supply มาอยู่ที่ Planning เป็นผู้จัดการโฆษณา แล้วก็มาดูแล Marketing ทางเอเชียแปซิฟิกนะครับ อยู่กับเอโซ 17 ปีครับ ดร.บูรณวงศ์เสาวพฤกษ์ นะอยู่ทาง CCS อยู่ทาง Finance นะครับ อยู่ทางด้าน ECI อยู่ที่ Headquarter นะครับ แล้วก็เป็นคนที่เตรียมพร้อมในเรื่องของ IPO บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ มาดูทางด้าน Retail ดูในเรื่องของ Asia Pacific ทาง Field Marketing แล้วก็มาดูในเรื่องของศูนย์ สนับสนุนบริการทางธุรกิจนะครับ ที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะ 28 ปีกับเอโซครับ อาจารย์ถาวรชนะภัยอยู่กับประชาสัมพันธ์ 15 ปีครับ ปัจจุบันอาจารย์ถาวรนี่อายุกว่า 96 ปีแล้วนะครับ คุณกิตยานิรวันอันนี้เป็นประชาสัมพันธ์ตัวจริงเลยครับ อยู่กับเอโซถึง 37 ปี เริ่มงานที่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็จบที่ประชาสัมพันธ์ตัวจริงเลยนะครับ ดร.สมรัตน์ยินดีพิษคือผู้ที่เข้าทำงานเริ่มจากที่คลังน้ำมันช่องนนทรีก่อนนะครับ ทางด้านแลบมาถึง supply มาที่ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยทางด้านชีนะครับ 26 ปีกับเอโซนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีคุณหมอสมศักดิ์อมรวิวัฒน์เป็นหมอบริษัทครับ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่กับเอโซนะครับ นะอยู่บริษัทตัว service เดียจริงๆ 10 ปี แต่ก็ยังเป็นหมอให้กับบริษัทอยู่ในทุกวันนี้นะครับ พี่แจ๊ดสุกัญญานิมมานเหมินเป็น คนที่เป็นดูทางด้าน Secretary ชำนาญเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง exploration ครับ แล้วก็มาถึงกัปตันชาดลงถึงฝั่งนี้อยู่ทางด้าน IPL ครับกองเรือวิสาหกิจนะครับ เรามีนะครับพี่ตุ่นบุษยากิตยรัตน์อันนี้เป็นผู้จัดการสโมสรที่ยาวนานถึง 40 ปีครับ ได้มีโอกาสคุยกับคุณอรินจีลา คุณอรินจีลานี่ตำแหน่งล่าสุดก็คือเป็น Exxon Chemical นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของนะครับ Exxon Mobil Chemical ในปัจจุบันนี้นะครับนะแต่ว่าคุณอรินจีลานั้นเริ่มงานเข้าเอสโซนี่เข้าที่อเมริกานะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายมาจนกระทั่งมาเป็นกรรมการผู้จัดการของ Exxon เคมีประเทศไทย 22 ปีกับเอสโซครับคุณโชติรสหรือคุณเอื้อยพงษ์เจริญอยู่ทางด้าน retail อยู่ทางด้านประชาสัมพันธ์ 17 ปีครับคุณวิสิตตันสัจจา อดีตรัฐมนตรีนะฮะ อยู่ทางด้าน retail อยู่ทางด้านฝ่ายบุคคล อยู่ทางด้าน PA อยู่ทางด้าน supply และตำแหน่งที่สำคัญคือเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อยู่กับเอสโซ 16 ปี และตัวผมเองครับเสน่ห์ศรีสุวรรณก็มีส่วนในการให้ข้อมูล 40 คนเศษๆนี้คือคนที่ให้ข้อมูลที่เอามาเป็นบันทึกความทรงจำดีๆนะครับวิดีโอเทปความทรงจำดีๆนี้เราต้องขอขอบคุณเสือเก่าคณะทีมงานทุกคนที่ร่วมกันบันทึกความทรงจำอันเป็นประวัติศาสตร์นี้ เราจะทำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่ท่านไม่ควรพลาดเพราะมันจะอยู่กันไปอีกยาวนานแม้แบรนด์เอสโซจะไม่อยู่แต่บันทึกเหล่านี้จะอยู่ไปตลอดครับ ต้องขอขอบคุณคณะทีมงานทุกคนในคณะกรรมการของเสือเก่าทุกคน ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งขอขอบคุณโปรดิวเซอร์ของการบันทึกรายการนี้คุณแหม่มสุธาทิพย์นะครับศรีวรานนท์ขอขอบคุณคุณกิตติพงษ์โชติชัชวาลกุลนะครับผู้ที่บันทึกเรื่องราวของช่องนนทรีต้องขอขอบคุณนะครับ คุณปลอบขวัญเอี่ยมสิริที่มาเป็นผู้ที่ร่วมพูดคุยในรายการต้องขอขอบคุณคุณวิทยวัฒน์ทวีโภคนะครับที่มาพูดคุยในรายการขอบคุณคุณวงดาวนะครับสมุทรโคจรคุยกันในรายการ ต้องขอบคุณนะครับคุณสุรกิจช่วงโชติที่เตรียมพวกข้าวของนะครับคอลเลกชันต่างๆของเอสโซมาขอบคุณคุณวีรพันธ์หานอมรรุ่งเรือง ขอบคุณคนที่เข้ามาร่วมในรายการของเราทุกๆคนนะครับวันนี้ บันทึกดีๆเหล่านี้จะถูกบันทึกและเก็บเอาไว้ตราบนานเท่านาน ท่านที่เป็นเสือเก่า ท่านที่เป็นเสือปัจจุบัน หรือท่านที่สนใจอยากรู้ความเป็นมาของเอสโซเรื่องราวดีๆเหล่านี้ ไม่อยากให้ท่านพลาดนะครับถูกบันทึกมาในรูปแบบของวิดีโอครับและมันก็จะเป็นตำนานที่สืบสานกันตลอดไป ด้วยความรักและความภูมิใจของพวกเราชาวเสือเอสโซทุกคนครับ